นี่เป็น
สวัสดีครับ
หนึ่งจุดเก้านะครับ
สวัสดีนานาทุกท่านที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ไว้เข้าไร่เข้าสวน คันนี้เลยครับสภาพสวยสมบูรณ์ครับ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รถปี สองห้าสามสอง สีสวยบางรอบคันครับ ล้อแม็กยางดอกหนา ใช้งานได้อีกยาวๆครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ เครื่องแห้งๆ คานหน้าเป็นคานหน้าตัวเดิมครับ ความร้อนปกติน้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ภายในเป็นเบาะหนังครับ แผงประตูแผงคอนโซลยังสวย กระจกแบบมือหมุน เครื่องเสียงมีพร้อมฟัง แอร์ธรรมชาติ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปครับ ขอบคุณครับ